สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับ ยามบ่ายนะครับ นี่อยู่6องค์นะครับ องค์แรกนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมครับ นี่ครับ อันนี้จัดจ้านเลย อันนี้เปิดอยู่นะครับ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับ สภาพใช้นะครับ เนื้อตุ๊บตับนะ เนื้อค่อนข้างตุ๊บตับ น้ำหนักดีตึงๆมือนะครับ องค์ที่2นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังฐานแซมเหมือนกันนะครับ อยู่มวลสารนะ มวลสารเนื้อชัดเจนนะ น้ำหนักดีนะครับ นี่นะครับ อันนี้เอา 4,000 บาทเท่ากันนะครับ พระน่าจะลงรักมาก่อนนะครับ พระน่าจะลงรักมาก่อนนะครับน้ำหนักดีครับนะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์เจดีครับ เจดีวัดระฆังครับ ดูเป็นสำคัญนะมวลทรงมวลสารนะนี่ฮะดูครับ นุ่มนะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูไม่เชื่อ นุ่มตาครับอันนี้เอา 3,500ครับพี่ๆเอา 3,500ครับพี่ๆ FC นี่ครับนี่ครับองค์ที่4ครับ องค์นี้แท้เลยนะ เป็นพิมพ์ใหญ่แต่สภาพใช้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เอา 2,500 พอนะครับ 2,500 ครับนะครับ ต่อไปเป็นพระรอบพิมพ์ใหญ่ครับ นี่พระรอบพิมพ์ใหญ่ เอา 3,000 ครับมีภาพศัตรูให้นะ เอา 3,000 บาทครับ องค์สุดท้ายครับของคลิปบ่ายยามนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่ ดูหลังโอ้หลังอย่างเงี้ยดูง่ายเลยดูมวลสาร ดูมวลสาร ชัดเจนดี นะครับ พอมีน้ำหนักนะ นี่ครับ เอา 3,000 บาทครับ นี่ คลิปสุดท้ายของวันที่ 10 นะครับบ๊ายบาย เราเจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ